เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ERLC หรือว่า Emergency Response Liberty County กันอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมนะครับว่า เราไม่มีรถซุปเปอร์คาร์รถแรงๆพวกเนี้ยเราจะหนีตำรวจได้อย่างไร นะครับนะ โดยที่แบบไม่พึ่งรถไฮเปอร์คาร์รถแรงๆอย่างพวก Lamborghini พวก Bugatti อะไรพวกนี้เลย นะครับ เราจะไปใช้รถคันไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ซึ่งคันที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นั่นก็คืออยู่ในโหมด SUV นั่นเองนะครับ ชื่อว่า Falcon Rampage คันนี้เลยนะครับ ราคาประมาณ 65,000 นะครับ เจ้าคันนี้นะฮะ สังเกตนะครับว่ามันจะไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ นะครับนะ แต่ผมบอกเลยว่า เจ้าคันนี้หนีตำรวจได้โกงมากๆนะครับ โกงยังไงเดี๋ยวไปดูเลยครับ วิธีของผมนะฮะ ก็วิธีการหนีตำรวจง่ายๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านตรงนี้เลยนะครับนะ พอเห็นทางเข้าหมู่บ้านแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนี้เนาะนะครับ ก็จะเห็นแบบคล้ายๆอย่างนี้เนาะ จะอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นจุดประจำของผมเลย ที่ผมไว้ใช้หนีตำรวจนะครับ นั่นก็คือนี่เลยครับผม ให้ท่านผู้ชมนะครับนะ เห็นตรงนี้ไหมฮะ ให้ตรงนี้เป็นเลข1แล้วก็ให้ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น คำว่าเซมิตรงนี้ นะครับ ก็โดยการที่กดตัว N 1 ทีเนาะนะครับ กดตัว N 1 ทีปั๊บก็จะกลายเป็นเกียร์เซมินะฮะ แล้วก็สมมุติว่า ใครอยู่เกียร์2 เกียร์3 อะไรเงี้ย ก็ให้กดตัว F เพื่อเป็นการลดเกียร์ลงมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยู่เกียร์ N หรือเกียร์ R อะไรเงี้ย ก็ให้กดตัว R เพื่อเป็นการเพิ่มเกียร์ แล้วพอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ลุยกันเลยครับผม นี่ฮะ เห็นหินตรงนี้ไหมฮะ ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะครับว่ามันจะขึ้นได้อย่างไร นะฮะ มา ผมบอกเลยว่ามันขึ้นได้แน่นอนครับผม นี่เลยครับ ตรงนี้เลยฮะ เป็นไง ผมบอกเลยว่า คนส่วนใหญ่ในเกมนี้ไม่รู้วิธี ในการขึ้นตรงนี้นะฮะ ผมกล้าพูดเลยว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีตรงนี้นะครับนะ เป็นไง เจ้าคันนี้ โกงมากๆนะครับ เห็นไหม แป๊บๆขึ้นมาแบบจะสูงสุดอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่แบบขอบแมปเลยนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ผมบอกเลยว่า 90% 95% ของตำรวจไม่รู้วิธีขึ้นมานะครับ ยังไงก็รอดนะฮะ ผมบอกเลยว่า รอดประมาณ 95% เลยนะครับสำหรับตรงนี้ ยกเว้นตำรวจเขาบอกว่า ทำวิธีเหมือนแบบเราอะไรเงี้ยเนาะซึ่งผมบอกเลยว่า น้อยนะครับที่คนจะรู้เนาะ นะครับ เนี่ยแค่นี้ผมก็ขึ้นมาอยู่จุด เรียกได้ว่า สูงสุดเลยก็ว่าได้นะครับนะตรงนี้เป็นไง ก็นะฮะเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้ในสถานการณ์จริงดูนะครับดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เหมือนว่าที่ร้านเพชรนะครับจะมีตำรวจ อยู่ทั้ง3คันเลยนะฮะคันนี้เป็น เหมือนจะเป็น undercover นะครับผมตำรวจนอกเครื่องแบบ นะซึ่งไปแล้วมา งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะเริ่มโดยการที่จะปล้นร้านเพชรแล้วก็ ทดสอบในการหนีกันดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม ไม่ต้องรีรออะไรทั้งนั้นนะฮะ จัดไปครับ โอเคปล้นสำเร็จเรียบร้อยนะครับดูซิว่าตำรวจจะมาหรือเปล่า นะครับเหมือนว่าเดี๋ยวขอเปิดสแกนเนอร์แล้วกันเพื่อที่จะดูตำรวจนะฮะว่าตำรวจมาหรือเปล่านะฮะ ตอนนี้มีตำรวจอยู่ใกล้ๆ2คน นะครับแล้วก็เหมือนว่ากำลังมา แต่เหมือนว่าจะมีคันนี้มาหรือเปล่าจากทางตรงนี้มานะฮะ หรือเปล่าฮะงั้นเดี๋ยวผมขอขับออกไปก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้เอา ไม่มาเฉยเลยนะฮะ แต่คันนี้เหมือนจะมาครับผมข้างหลังมาแล้วครับ เอาแล้วครับผมตอนนี้เราได้ทดสอบแล้วนะฮะตอนนี้ตำรวจ3คัน4คันครับผม ไปกันเลยครับผมจังหวะนี้นะฮะ เอ้ยกลมคว่ำเอาแล้วครับผม เฮ้ยตำรวจอีกคนนึงช่วยเอาไว้สวย ไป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  let's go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  ไปกันเลยครับผม แหมจังหวะเมื่อกี้โชคดีมากเลยแล้วก็ปรับครับผมปรับเลยครับ ไปกันเลย let's go let's go ไปกันเลย ตอนนี้ตำรวจขึ้นมาไม่ได้นะครับผม ดังนั้นขึ้นมาไม่ได้ตอนนี้มีคนวิ่งมาครับผม ผมต้องทำการเร่งเครื่องเพื่อที่จะ ไม่ให้เขายิงยางได้นะครับตอนนี้ ผมขึ้นมา ค่อนข้างสูงแล้วนะครับแล้วผมก็เร่งเครื่องไปเลยครับผม ก็มาสิครับก็มาสิครับตำรวจ คุณตำรวจก็มาสิครับตอนนี้ผมไปแล้วนะฮะตอนนี้บอกเลยว่าตำรวจวิ่งมาอยู่แค่คนเดียวนะฮะ มาเลยครับผมเป็นไง เป็นไงผมบอกแล้ว ไม่ถึงใช้เวลาน้อยมากๆนะฮะ ประมาณ30วิก็หลุดแล้วนะฮะเป็นไง ตอนนี้ตำรวจตามมาไม่ทันแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็หายวันเทศแล้วด้วยวิธีนี้ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองกลับไปหาตำรวจใหม่ดูนะฮะ <laughs> ดูซิว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือนอกเนื้อหาละนะฮะ ตำรวจครับผมมามอบตัวแล้วครับคุณตำรวจ ผมมามอบตัวแล้วครับคุณตำรวจครับสวัสดีครับ <laughs> ผมมามอบตัวแล้วครับ ตำรวจก็ตามมาน่ะตามตำรวจตามตำรวจตาม มางั้นเดี๋ยวขอรออีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกันนะครับที่จะสามารถหนีได้นะครับตรงนี้ ไปกันเลยครับผม นี่เลยครับนี่ฮะเราสังเกตว่ารถตำรวจจะมาไม่ได้นะครับนะเป็นไง คันนี้ถือว่าโกงเอามากๆเลยนะฮะ โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณตำรวจด้วยนะฮะที่เราทำให้เรามีคอนเทนต์ในวันนี้ นะฮะก็ได้ตื่นเต้นกันสักพักหนึ่ง นะครับโอเคก็ขอบคุณสำหรับ ยอดไลค์ยอดติดตามแล้วก็ยอดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม